สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมที่เข้ามาดูคลิปวิดีโอของผมนะ วันนี้เป็นคนหล่ออีกแล้วนะหล่อขั้วแบตนะ งานจะมาเรื่อยๆนะ อันนี้เป็นลูกค้าเดิมนะ แต่ว่าเอาแบต มาหล่อขั้วนะ แบตของรถบรรทุกนี่แหละ เอามาชาร์จ2ลูก แต่ว่าขั้วของลูกนี้ก็หักนะ น่าจะเป็นที่ตอนถอดนะ อันนี้ warm ตะกั่วแล้วเรียบร้อย นะ warm เป็นน้ำละ ใช้ปืนแก๊สตัวนู้น ยิง จากตะกั่วเส้นนะ ตะกั่วเส้นแบบนี้ แบบนี้นะซื้อมานะ แล้วก็มา ตัดเอาตรงที่มันเป็น ผิวหน้าออกนะพวกที่เป็นผิวหน้าเนี่ยออก warm ไว้ก่อนนะ ส่วนผิวตัวนี้ก็จะขัดใช้ตะไบขัดนะ ขัดให้มันเรียบ เพราะว่าเดิมๆมาเนี่ยนูนๆนะ เพื่อที่ว่าระวางตัวบล็อกหลอมไปเนี่ย มันจะพอดีตะกั่วจะได้ไม่แป้นออกนะ แล้วก็เปิดฝาทุกจุกไว้นะ แล้วก็ต้องเติมน้ำ กลั่นให้ได้ระดับด้วยนะ เพราะว่าเคยหลอมเนี่ย แล้วน้ำกลั่นมันแห้งลงไปเยอะ ปรากฏว่าตะกั่วเนี่ยไหลลงไปข้างล่างเลยนะ ดีนะว่าเอาทัน นะ ลูกก่อนหน้านี้นะ เกือบไปแล้วเหมือนกันนะ ขั้วหักมา แบตก็หมดมาด้วยนะ หมดไฟมาไม่รู้ติดหรือเปล่านะ เดี๋ยวลองดูก่อน พอได้อยู่พอเมื่อกี้ชาร์จไปรอบหนึ่งแล้ว นี่ฮะ โอเคพอได้อยู่ ก็สำคัญคือเรา warm ต้อง warm ให้ร้อนนะ warm ให้ร้อนแล้วก็เอาตะกั่วเทรอ นะรอเท นะ ไม่ได้ เรียบร้อย นี่แหละครับคือข้อผิดพลาด นะ มันมีการแตกนะ ดีนะว่าใส่แว่นด้วย โอเค นะ เดี๋ยวทำใหม่ไม่เป็นไร อันตรายอยู่ตรงนี้แหละ คือไฮโดรเจนที่ขึ้นมานะ เห็นไหม ระวังนะ เคสนี้ต้องระวัง ร้อนอยู่จับไม่ได้นะ ต้องทิ้งให้หายร้อนอย่างเดียวนะ เสียงดังแป๊บเลยเมื่อกี้ นะ ดีว่าถ้าเรา ไม่เปิดจุกนะฝาแตกแน่นอน ระวังนะครับอันนี้คือข้อผิดพลาดข้อที่1นะ ปกติจะไม่ค่อยเจอนะ เสียงดังแป๊บตะกั่วกระเด็นเลยครับ กระเด็นใส่ตัวด้วยนะ ร้อนเลยนะ เสียงดังแทบเลยก็คือน่าจะมี จังหวะที่เราเทลงไปเนี่ย เป็นความร้อนถูกไหม เขี่ยออกให้หมด นี่ก็ต้องเริ่มกลับไปนับหนึ่งใหม่นะ อันตรายนะอันตรายนี่ขนาดว่าพายฝา เดี๋ยวเรา ก่อน เอาตะกั่วก่อน มันเป็นก๊าซที่ไวไฟนะจากไฮโดรเจน นะ ค่อนข้างอันตราย เสียงดังแต๊บเลยเมื่อกี้นะ เป็นงี้ทำไงต่อ จะกล้าทำต่อไหม นะ ผมจะเปลี่ยนไปใช้หัวแรงดีกว่านะ กลิ่นออกเลยนะ กลิ่นออกเลยนะกลิ่นซัลเฟอร์นะกลิ่นตัวกำมะถันเนี่ยออกเลยนะ อาจจะต้องเปลี่ยนแผนไปใช้ตัว หัวแรงแทนนะ ใช้ไฟยิงไม่ได้ อันตราย ยังดีว่าเรา safety ขนาดนี้ เปิดฝาไว้ถ้าปิดฝานะระเบิดแน่นอน นะ มันช็อตแทบออก ไฟ อันตรายนะ โอเคนะเดี๋ยวผมพอแค่นี้ก่อนนะเนื่องจากว่าทำต่อ อันตรายนะ ท่านเห็นตามคลิปวิดีโอไหมครับนะอันนี้คือครั้งแรกเลยนะที่ว่าหล่อขั้วแล้วมันดังตุ๊บนะอันตรายมากๆนะ เดี๋ยวขอปิดคลิปก่อนแค่นี้นะครับผมนะเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนอื่นกันต่อนะครับ